มาพบปะกับท่านอีก วันนี้เป็นวันที่ 14 ของเดือนสิงหาคมปี 2566 อุณหภูมิอากาศอยู่ที่ 27 องศา วันนี้จะพาท่านมาศึกษาในประเด็น ที่พุทธเจ้าทรงตรัสว่า ศีลนำมาซึ่งความสุขความสงบ ตราบเท่าชรา อันนี้เป็นประโยชน์อย่างนี้ ทำไมเราถึงไม่ ให้ความสำคัญในเรื่องนี้ เรา ต้องกลับไปดูก่อนว่าศีล ในภาษาพระพุทธเจ้าใช้คำว่า ศีล หรือนิจศีลหรือเบญจศีล นะนิจศีลเป็นศีลที่ ให้ญาติโยมทั้งหลายนั้น สมาทานเป็นนิจ สมาทานบ่อยๆอย่างเงี้ย เพราะว่าการอยู่ครองเรือนชีวิตฆราวาสมันคับแคบ เต็มไปด้วยธุลีนะ จะให้เกลี้ยงเกลาเหมือนสังที่ขัดดีแล้ว ก็เป็นไปได้ยากเพราะฉะนั้นก็ให้ตั้งใจสมาทานนิจศีลคือศีลเป็นนิจ เรียกว่าศีลห้านั่นเอง ทีนี้ศีลที่มันนำมาซึ่งความสุขเนี่ย นำมาอย่างไงที่เรียกว่าเป็นความสุข เบื้องต้นพระเจ้าก็ทรงตรัสว่าเป็นความสุขของบุคคลก่อนก็เรียกปัจเจกชนหรือชนที่เป็นบุคคลเนี่ย มีความสุข นะ สองสังคมก็มีความสุข สามประเทศชาติ เอาหมู่บ้านเนี่ยก็มีความสุขและประเทศชาติก็มีความสุขถ้ามีศีลใช่ไหม ฉะนั้นมันจะนำสุขมาให้ สุขที่ยิ่งใหญ่ในทางพระพุทธศาสนามันก็คือการที่มีศีลนั่นเอง ถ้ามีศีลเป็นศีลเป็นอธิศีลเป็นอธิจิต คือศีลอันยิ่งจิตอันยิ่งนะ ก็ได้มรรคผลอย่างแน่นอน ทีนี้ ในความหมายของศีลเนี่ย เราจะได้มาศึกษากันวันนี้ พระพุทธเจ้าทรงสอนให้ญาติโยม ผู้อุบาสกอุบาสิกาอุบาสกแปลว่าโยมผู้ชายเนี่ย แปลเป็นภาษาไทยแปลว่าผู้เข้าไปนั่งใกล้เนี่ยเรียกว่าอุบาสก อุบาสิกาก็คือโยมผู้หญิงที่เข้าไปนั่งใกล้ เป็นคน ช่วยอุปถัมภ์ ช่วยกิจกรรมงานของวัดเนี่ยจะเรียกว่าอุบาสกอุบาสิกา ก็ต้องตั้งมั่นในศีลนะ สังคมหมู่ภิกษุสงฆ์เรา ถ้ามีอุบาสกอุบาสิการวมถึงภิกษุสงฆ์ด้วยตั้งมั่นอยู่ในศีลแล้วมีแต่ความสงบสุข มีความสุขด้วยมีความสงบด้วย เราก็ไม่ตีเตียนด้วยตัวเองด้วยศีล แล้วก็ไม่ตีเตียนตัวเองด้วยสิ่งที่ไม่ดีอย่างเงี้ย ฉะนั้นพระองค์ทรงตรัสในเรื่องนี้อย่างเช่น ศีลข้อที่หนึ่งเนี่ย ปาณาติปาตาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิเห็นไหมจะลงท้ายด้วยสิกขาปะทังสมาธิยามิ ซึ่งแปลว่าข้าพเจ้าขอเว้นขาดจากการฆ่าสัตว์ เอาง่ายๆนะฆ่าสัตว์ มุ่งไปที่มนุษย์เป็นหลัก และก็รวมไปจนถึงสัตว์เดรัจฉานไปจนถึงสัตว์เล็กๆน้อยๆเป็นต้น อันนี้เรียกว่าสัตว์ ที่สัตว์นี่จะได้ใช้คำว่าปานะปานะแปลว่าลมปราณ การกระทำอย่างไรก็ตามให้เขาไม่มีลมหายใจอันนั้นเรียกว่าเป็นปาณาติบาตอย่างนี้เป็นต้นนะ ข้อที่สอง อทินนาทานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานสิกขาบทเว้นจากการถือเอาสิ่งของที่เจ้าของเขาไม่ได้ให้ อันนี้ข้อที่สอง ข้อที่สามกาเมสุมิจฉาจาระเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานสิกขาบทเว้นจากการประพฤติผิดในกาม นะ อันนี้เป็นความหมายสั้นแต่อธิบายไปเยอะนะ ข้อที่สี่มุสาวาทาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานสิกขาบท เว้นจากการพูดเท็จนะ เอาพูดเท็จเป็นหัวขบวน แต่แท้จริงในความหมายคำว่าพูดเท็จมีสี่ประโยคด้วยกัน พูดเท็จพูดส่อเสียดพูดเพ้อเจ้อพูดคำหยาบนี่อยู่ในกลุ่มของคำว่าพูดเท็จนะเป็น สิกขาบทข้อที่สี่นะ สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานสิกขาบทสิกขาบทคือข้อบัญญัตินะ เว้นจากการดื่มน้ำเมาและเมรัย อันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท นะนี่คือ5ข้อ เมื่อเราตั้งใจสมาทานครบทั้ง5ข้อ ในบทสรุปสุดท้ายของศีลก็จะมีกล่าวว่า สีเลนะสุขติงยันติ การจะไปสู่สุคติโลกสวรรค์ หรือมนุษย์สมบัติได้ก็เพราะศีล สีเลนะโภคสัมปทา ผู้ที่จะมีโภคทรัพย์สมบัติก็เพราะศีล สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีรังวิโสทะเย การจะเข้าสู่มรรคผลนิพพานได้ก็เพราะศีล อันนี้คือบทสรุปตอนท้ายทุกครั้งก็จะมีอย่างนี้ แค่นี้เมื่อเราไม่เข้าใจก็เลยไม่ตั้งใจสมาทานศีล กลับกลายเป็นว่าการสมาทานศีลนั้นเป็นการ ทำให้ดำเนินชีวิตอย่างไม่มีความสุข เห็นไหมเราจะกลับกันเอากลางวันเป็นกลางคืนกลางคืนเป็นกลางวัน เอาดำเป็นขาวเอาขาวเป็นดำ เอาเราดูข้อที่หนึ่งเนี่ยมันจะนำสุขมาให้เราอย่างไร พระเจ้าว่าข้อที่หนึ่งเว้นจากการฆ่าสัตว์คือเบียดเบียนซึ่งมนุษย์ด้วยกัน ถ้าเราไม่เบียดเบียนคนอื่น คนอื่นก็ไม่มาเบียดเบียนเรา อันนี้คือเห็นง่ายๆเลย ศีลข้อที่หนึ่งนี้พระเจ้าทรงค้ำประกันว่าทำให้ บุคคลตั้งใจสมาทานนั้นมีอายุยืน นะอันนี้ข้อที่หนึ่งเลย ประโยชน์มันมีอย่างนี้ นะ ข้อที่สองอทินนาทานาเวรมณีเว้นจากการถือเอาสิ่งของที่เจ้าของเขาไม่ได้ให้ อันนี้ก็เป็นเรื่องของสังคมเลย ของใครใครก็รักใครก็หวงของโยมโยมก็หวงเด็กน้อยมันยังหวงเลย ขนาดเด็กพอ ยังไม่ค่อยรู้เรื่องสาได้ตุ๊กตาได้อะไรลองใครไปแย่งเอาที่ร้องไห้เห็นไหม นะ ของอะไรที่เป็นของคนอื่นแล้วคิดอยากได้มาเป็นของตัวเองอันนี้เรียกว่าผิดศีลข้ออทินนาทาน ฉะนั้น ศีลข้อนี้รักษาทรัพย์สมบัติ เห็นไหมถ้าเราไม่คิดรักของคนอื่นคนอื่นก็ไม่มาคิดรักของเราดอกเห็นไหม ท่านผู้เจ้าทรงตรัสว่า อทินนาทานนี้มีโทษอย่างเบาก็คือเกิดมาในโลกมนุษย์นี้ขาดแคลนทรัพย์สมบัติ หรือมีทรัพย์สมบัติก็มีอันชิบหายไปด้วยเรื่องอื่น ฉะนั้นตั้งใจสมาทานโภคทรัพย์ทรัพย์สมบัติก็จะอยู่กับผู้นั้นเห็นไหม ข้อที่สามเว้นจากการประพฤติผิดในกาม กามก็แบ่งออกไปหลายอย่างด้วยกัน กามเป้าหมายของใน ความหมายจริงๆกามะกาโมกามแปลว่าความรักความใคร่ ความกำหนัดยินดีในอะไรในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในโผฏฐัพพะ ทำห้าอย่างนี้ผู้เจ้าใช้เรียกว่ากามกามคุณหรือกามโลก แต่ตัวกามที่แท้จริงของโลกที่มนุษย์ทั้งหลาย นั้นก็คือกามคือการดำริที่จะเสพ ที่จะเสพในเรื่องของกาม เรื่องของเพศนั่นเองอันนี้พระองค์ทรงตรัสเนี่ยคือกามตัวแท้จริงคือกามของมนุษย์ แต่ถ้ากามคุณห้าในกามของโลกอย่างเงี้ย ในกามคุณห้านี้ถ้าใครไม่ตั้งอยู่ในกรอบประเพณีอันดี จะเกิดการทะเลาะวิวาท มีศัตรู และส่งผลไปถึงครอบครัวนี้สถาบันครอบครัวจะแตกแยกทันทีเมื่อ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ซื่อสัตย์แล้วจะแตกแยก หย่าร้างกันก็จะกลายมีเด็กกำพร้า พ่อหรือกำพร้าแม่เกิดขึ้น อันนี้สอนถึงครอบครัวเลยถ้าครอบครัวชีวิตคู่ถ้าศีลข้อนี้ ไม่มีเนี่ยความสงบสุขยังไม่มีเลยจะมีการทะเลาะกันเบียดเบียนกันฆ่ากันเห็นไหม อันนี้คือ ข้อที่3พระเจ้าทรงตรัสว่าโทษยังเบาก็ มีศัตรูมาก เห็นไหมยังเบา แต่ถ้าหากว่าเราอยากให้ครอบครัวมั่นคงก็ต้องจะสมาทานศีลข้อนี้พอใจในคู่ครองของตัวเองปัญหามันก็จบ และข้อที่4เว้นจากการพูดเท็จ สังคมที่มีการทะเลาะวิวาทกันทิ่มแทงกันด้วยหอกคือปากก็เพราะว่าไม่มีศีลข้อที่4นี่เอง ชอบพูดเท็จสูดส่อเสียดพูด คำหยาบพูดเพ้อเจ้อเนี่ย ส่อเสียดนี่ก็เป็นเรื่องสำคัญนะคนนั้นเป็นอย่างนี้คนนี้เป็นอย่างนั้นอย่างเนี้ย จริงบ้างไม่จริงบ้างไปฟังมาแล้วก็พูดไปเดี๋ยวก็โดนฟ้องกลับเห็นไหมฮะ อันเนี้ยก็ทำให้สังคม ไม่สงบละ ศีลข้อนี้ ถ้าใครส่อเสียดกันก็ไม่สงบ ในสมัยพระเจ้าลิจฉวีเนี่ย เจ้าลิจฉวีมีเจ้าชายอยู่หลายพระองค์ด้วยกัน แล้วก็เมืองลิจฉวีนี้พระเจ้าจันทประโชติ นะอยากจะได้เมืองมาเป็นของตัวเองเหมือนกันพยายามไปรบก็ไม่ชนะ ก็เลย ไปศึกษาว่าทำไมเจ้าลิจฉวีเหนียวแน่น ปรากฏว่าเจ้าลิจฉวีนี้หมั่นประชุมพร้อมกัน เลิกประชุมก็พร้อมกันเคารพสิ่งที่ควรเคารพเคารพผู้เป็นใหญ่ในตระกูล นะเคารพเจดีย์ไม่บัญญัติข้อที่ไม่บัญญัติขึ้นมา ทำกติกาอย่างนี้แล้วก็หนุนหมอนไม้ <coughs> คำว่าหนุนหมอนไม้นี่ไม่ได้หนุน หมอนนิ่มๆหมอนไม้นี่นอนแล้วมันก็เจ็บศีรษะอยู่แล้ว นะเพราะฉะนั้นมีความตื่นอยู่เสมอนั่นเองนะ ต่อมาพระเจ้า จันทประโชติก็เห็นว่าจะต้องยึดเอาเมืองนี้ให้ได้ ก็ทำยังไงก็ทรง ปรึกษาปุโรหิตปุโรหิตก็บอกว่าได้เดี๋ยวหม่อมฉันจะไปทำให้เขาแตกแยกกัน แล้วก็ พอเขาแตกแยกกันแล้วก็จะส่งสารมา ให้พระองค์เข้าไปยึดเมืองนะ ปุโรหิตนี้ก็บอกว่างั้นให้สั่งให้อมาตย์ ปุโรหิตโบยหม่อมฉัน แล้วก็ไล่นิรเทศหม่อมฉันออกจากเมืองไปหม่อมฉันจะไปเมืองนี้นะฮะ พราหมณ์นี้ก็ถูกตีถูกอะไรเต็มไปหมดเลยก็เข้าไป เมืองนี้แล้วก็ไปขออยู่ขอพึ่งพิง ว่าตอนนี้เนี่ยถูกพระราชาขับไล่ออกมา เจ้าลิสวีก็เห็นว่าอ้าวเป็นปุโรหิตเป็น คนมีชื่อเสียงสอน เรื่องความดีก็เลยเอาให้อยู่นะ เสร็จแล้วก็แต่งตั้งให้สอน นะเป็นครูสอน นะสอนเรื่องความรู้ต่างๆอย่างเงี้ย ปุโรหิตพอได้จังหวะก็เริ่มสอน พอสอนได้ไปสักระยะหนึ่งก็หาวิธีอุบายให้เจ้าชายที่สามัคคีกันแตกแยกกัน เช่นอาจจะเอาจดหมายไปให้คนนี้ แล้วมาให้คนอื่น พอเอาจดหมายไปให้คนนี้คนนี้ก็บอกว่าเนี่ยปุโรหิต สอนแต่คนนี้รักแต่คนนี้ไม่รักคนอื่น นักเข้าเจ้าชายก็ทะเลาะกัน ด้วยเหตุนี้แหละ ที่เขาสร้างเหตุขึ้นมา พอเขาทะเลาะกันแล้วต่างคนต่างไม่สามัคคีไม่เชื่อฟังกัน พร้อมกันดีแล้วปุโรหิตก็ส่งสารไปให้พระราชา จันทประโชติก็มายึดเอาสำเร็จเลยเพราะว่าต่างคนก็เอาถ้าท่านเก่งจริงแน่จริงก็ออกไปรบสิเห็นไหมฮะ ในสุดก็เสียเมืองเสียประเทศเพราะความไม่สามัคคี มัวแต่ทะเลาะวิวาทกันทิ่มแทงกันด้วยหอกคือปากเห็นไหมฮะ ในเรื่องนี้ก็มีอีกหลายตอนด้วยกันเช่นการ ไม่สามัคคีกันทิ่มแทงกันด้วยหอกคือปากเนี่ย ในสมัยพระพุทธเจ้าก็มีเรื่องพระธรรมกถึกกับพระวินัยธร พระธรรมกถึกก็เก่งเรื่องทางธรรม พระวินัยธรก็เก่งเรื่องวินัยบัญญัติสิกขาบท ทะเลาะกันเพราะว่าเข้าห้องน้ำแล้วอีก รูปหนึ่ง ลืมราดน้ำในห้องน้ำแล้วก็เลยปรับอาบัติกันแล้วก็ไม่ยอมกัน ตอนแรกก็ยอมแต่พอต่อมาก็ไปส่อเสียด ว่าอาจารย์เนี่ย เก่งในธรรมวินัยอย่างดีเข้าห้องน้ำแล้วไม่ราดน้ำเป็นอาบัติแล้วยังไม่รู้อีก เนี่ยก็ไปส่อเสียดกันนี่ นะเข้าลูกศิษย์ลูกหาก็เกิดการทะเลาะแล้วไปบอกอาจารย์อาจารย์ก็เลยทะเลาะกันเอาไหนบอกผมขอโทษแล้วผมยอมรับผิดแล้วทำไมมาพูดกันอย่างนี้อีกเห็นไหม ก็เลยเกิดการทะเลาะกันพระพุทธเจ้าไปห้ามถึง3 ครั้ง ก็ยังไม่ฟังบอกหม่อมฉันจะเอาให้มันแหลกลาน ให้มันแตกหักกันเลยนะ พระเจ้าก็เลย บ่นเพ้อว่าเนี่ยบัณฑิต พูดพร่ำนะ ผู้รู้มาตักเตือนว่าตนเองกำลังความ ทำความฉิบหายทำความย่อยยับให้แก่หมู่ตัวเองยังไม่รู้ พระเจ้าก็เลยทรงตรัสขึ้นว่า ถ้าหากว่าอยู่กับหมู่แล้ว มันไม่มีความสุขก็ไปคนเดียว เหมือนช้างมาตังคะ ออกจากฝูงไปอยู่คนเดียว เหมือนพระราชาที่ทิ้งแว่นแคว้น ที่รบชนะแล้วออกไปอยู่ผู้เดียวในป่า ดีกว่า อยู่กับกลุ่มบัณฑิตพูดมาก นะไม่เห็นความย่อยยับของหมู่ พระองค์ก็ทรงหนีไปเลยอยู่ป่าเลไลยกะ ต่อมากลุ่มภิกษุสองกลุ่มนี้ก็ทะเลาะกันญาติโยมก็เห็นว่า เป็นต้นเหตุทำให้พระพุทธเจ้าออกจากเมืองนี้ไป จากนั้นเราจะไม่กราบไหว้จะไม่ใส่บาตร นะอันนี้ประชาชนร่วมมือด้วยเห็นไหมฮะ พอที่สุดพระสองกลุ่มก็เริ่มนึกได้เฮ้ยเรานี่ มัวห้ำหั่นกันด้วยเรื่อง นะที่ พระพุทธเจ้าเป็นผู้แต่งตั้งธรรมบัญญัติธรรม ยังทรงบอกว่าให้หยุดเถอะนะให้หยุด ยอมรับผิดแล้วมันก็จบอย่าไปส่อเสียดกันอย่างเงี้ย ทำให้กลุ่มย่อยยับแล้วยังไม่พอทำให้ผู้อื่นย่อยยับอีกเนี่ย ครบ3 เดือนพระภิกษุก็ไปขอพาไปหาอานนท์แล้วให้อานนท์พาไปหาพระพุทธเจ้า พระเจ้าก็เลยทรงสอนเรื่องนี้เนี่ยนี่แหละ พวกท่าน นะเอาแต่พูดมากเป็นบัณฑิตพูดมากนะ ทิ่มแทงกันด้วยหอกคือปาก ทำให้ตัวเองและหมู่ย่อยยับยังไม่รู้สึกตัวอย่างเงี้ย เหมือนกันญาติโยมประเทศชาติหรือเมืองใดก็ตามถ้ามัวทิ่มแทงกันด้วย หอกคือปากส่อเสียกันอยู่เนี่ย เราจะเสียเอกราชนะ ดังนั้นสังคมที่มีเกิดการสงครามเนี่ยเขาจะไม่พูดความจริงกัน นะอันนี้ขอให้เราเข้าใจอันนี้ศีลข้อที่4พระองค์ทรงตรัสว่าโทษอย่างเบาในความเป็นมนุษย์ก็คือไม่มีใครเชื่อถือ ไม่มีใครเชื่อถือคำพูดของคนคนนี้นะ และประการสุดท้ายก็คือการดื่มน้ำเมาอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท คือถ้าเมาไปแล้วโยม ทำศีลข้อ1ก็ได้2 3หรือข้อ4ก็ได้หมดเนี่ย เพราะว่าขาดสติใช่ไหมพูดเพ้อเจ้อไปเรื่อยอย่างเงี้ย โทษของการดื่มน้ำเมา1เสียทรัพย์2มีโรคนะ3เป็นที่ทะเลาะวิวาทแล้วประการที่4ก็เป็นเหมือนผีบ้านะ แล้วพระเจ้าทรงตรัสว่าโทษอย่างเบา ของการดื่มน้ำเมาก็คือเป็นผีบ้าสติไม่ดี นี่คือเหตุและที่มา ทำไมถึงต้องให้โยมทั้งหลายตั้งใจสมาทาน เมื่อเราสมาทานตั้งแต่ข้อ1จนถึงข้อ5ได้บริบูรณ์แล้ว จะนำความสุขมาสู่ตัวผู้สมาทาน และสังคมนั้นอย่างมีความสุข และศีลนี้เป็นบาทฐานแห่งการเข้าสู่ภาวนา เรียกว่าสมถภาวนา การประพฤติปฏิบัติธรรมต้องเอาเรื่องศีลให้ได้ก่อน ถ้าศีลไม่ได้เนี่ย กายก็ไม่สงบวาจาไม่สงบเข้าสู่ สมถวิปัสสนาไม่ได้ เห็นไหมฮะ อันในศีลทั้ง5ข้อเนี่ยเป็นบทบัญญัติของสังคมเป็นบทบัญญัติที่นำมาซึ่งความสุข ความสุขแก่ใครแก่มนุษย์และสัตว์ทั้งหลายนั่นเอง จนถึงขนาดผู้เจ้าทรงตรัสว่า ศีลทั้งห้านี่แหละเป็นอเวรทานเป็นอภัยทานเป็นปฐมทานและเป็นสังฆทาน โอ้สังฆทานที่ใหญ่เลย นั่นญาติโยมทั้งหลาย จึงอยากจะฝากให้ท่านทั้งหลายให้ความสำคัญ เพราะยุคนี้มันเริ่ม ไม่สนใจเรื่องนี้แล้ว เห็นไหมเมื่อไม่สนใจเรื่องนี้ โลกที่เราอยู่จะลุกเป็นไฟเลยสังคมก็จะลุกเป็นไฟจะห้ำหั่นกันฆ่ากันเอาชนะกันว่ามึงมึงมึงเห็นไหมประเทศที่เขา มีสงครามนะเขาเอาอย่างนี้เลยมึงมึงตาต่อตาฟันต่อฟัน ในที่สุดคนที่ไม่รู้เรื่องก็ได้รับวิบากกรรมไปด้วย เดือดร้อนไปด้วย เนี่ยจากการไม่มีศีล เมื่อศีลไม่มีธรรมก็ไม่มีนั่นแหละมันเป็นปฏิจจสมุปบาทธรรม อันนี้แหละเป็นประโยชน์ญาติโยมทั้งหลาย เมื่อเรามีศีลแล้วผู้ที่สมาทานศีลนั้นได้ประโยชน์ก่อนเลย ฉะนั้นพระเจ้าทรงสอนว่านี่แหละผู้ใดที่รักตัวเอง สมาทานศีลแล้วรักตัวเอง เท่ากับรักผู้อื่น เห็นไหม ถ้าเรารักตัวเองเท่ากับรักผู้อื่น ถ้าเราไม่รักตัวเองก็เท่ากับไม่รักคนอื่น ก็ใช้ตัวเองเนี่ยไปเบียดเบียนคนอื่นก็ชื่อว่าไม่รักตัวเองเห็นไหมฮะ งั้นถ้าเรารู้ว่าตนเป็นที่รักแล้ว ก็ขอให้ตั้งใจสมาทานศีล ศีลนั่นแหละจะนำไปสู่สุคติโลกสวรรค์ ศีลนั่นแหละจะทำให้มีโภคทรัพย์ โภคทรัพย์สมบัติของพระพุทธเจ้าก็ทรงมุ่งเอาธรรมสี่ประการคือเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาอันเนี้ยมันเป็นโภคทรัพย์เป็นทรัพย์ที่มีมากยิ่งกว่าดียิ่งกว่าการมีทรัพย์สินเงินทอง เนี่ยเราทั้งหลายไปคิดอย่างนี้ว่าการมีทรัพย์สินเงินทองนี่แหละดี แต่ถ้าโยมไม่มีศีลนะ ต่อให้มีเงินทองยังไง เงินทองก็ไม่ได้ช่วยให้โยมพ้นจากนรก เงินทองมีแต่การทะเลาะวิวาทและก็เปลี่ยนมือ โยมจะรักษาคุ้มครองเงินไปได้สักกี่ปีอย่างเก่งก็100 ปีอะ ตายแล้วเงินทองก็เป็นของคนอื่นแล้ว เห็นไหมหรือเราจะมีบุตรมี ธิดาลูกหลานเต็ม ไปหมดแต่โยมจะหวังพึ่งลูกหลานได้สักเท่าไหร่เพราะว่าลูกหลานต่อมาเขาโต เป็นหนุ่มเป็นสาวกามพร้อมแล้วเขาก็ไปมีครอบมีครัวใหม่ เห็นไหมฮะอย่าคิดว่าครอบครัวเราจะมั่นคงอะไรมันก็เป็นไปอย่างอื่นอย่างเงี้ย ไปถึงชื่อเสียงกิตติยศโอ้ยตอนนี้เราเป็นมีชื่อเสียงกิตติยศเป็นผู้ปกครองบ้านปกครองเมือง ว่าไปอะไรอะไรก็ตามแต่ชื่อเสียงน่ะจะโด่งดังแค่ไหนในที่สุด สักระยะหนึ่งคนก็ลืม นะ แล้วก็อีกอันหนึ่งเนี่ย ทุกคนนะโยม มีความแก่เจ็บตายเหมือนกัน จะเป็นยากดีมีจนมีธรรมหรือไม่มีธรรมก็ มีแก่เจ็บตายเหมือนกัน ใครจะหนีพ้นในหลักธรรมอย่างนี้อย่างเนี้ย พระพุทธเจ้าทรงสอนว่าให้มีธรรมเป็นที่พึ่งนั่นแหละประเสริฐกว่าการมีอย่างอื่นเป็นที่พึ่ง การเรามีธรรมะเนี่ย พระเจ้าทรงสอนว่าภิกษุอานนท์นะเธอจงมีธรรมเป็นที่พึ่งนะมีตนเป็นที่พึ่ง อย่าเอาสิ่งอื่นเป็นที่พึ่งเลยเพราะว่าสิ่งอื่นไม่ใช่เป็นที่พึ่งอันถาวร พึ่งได้ชั่วคราวขณะที่มีลมหายใจ หมดลมหายใจเขาก็ให้อยู่บ้านไม่เกิน7 วัน หรือนานกว่านั้นก็ให้อยู่ปีหนึ่ง หรือถ้ามีความดีหน่อยก็อาจอยู่นานๆอย่างเช่นหลวงปู่หลวงลุงบางทีก็ยังไม่เอาร่างไปเผาเก็บไว้อย่างนี้ก็มี แต่สำหรับญาติโยมไม่ค่อยมีส่วนมากเก็บไว้ไม่เกินปี2 ปี3 ปีก็ต้องมาเผาอย่างเงี้ย อันนี้มันเป็นที่มา อันขอญาติโยมทั้งหลายตั้งใจสมาทานศีล ซึ่งเป็นไปเพื่อความสงบสุขของตัวเอง และของครอบครัวนั่นเอง วันนี้ก็ขอโมทนากับท่านทั้งหลาย วันนี้มีแสดงความรู้สึกเข้ามา3 คนมีโพสต์ขึ้นมา1 ท่านด้วยกันนะ ขอให้ท่านทั้งหลายเห็นประโยชน์อย่างนี้ แล้วก็ช่วยกันสมาทาน เอาตัวเราก่อนนั่นแหละ พุทธเจ้าสอนคนอื่นไม่มีศีลก็เป็นเรื่องของคนอื่นแต่เราต้องเป็นผู้มีศีลอย่างเงี้ย เพราะศีลนำมาซึ่งความสุขแก่ตนเองและครอบครัวนะ ก็ขอโมทนาขอเจริญพร